สวัสดีครับผมช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเกตที่เก่าครับพี่น้องนะ อี พี นี้พาพี่น้องมาเบิ่ง การทำงานของมื้อนี้ครับ นี่ครับ กำลังเอาตู้หน้าถิ้งลงครับกำลังเอาตู้หน้าถิ้งลงเพราะว่า ตู้หน้าถิ้งตัวนี้ มื้อนั้นบ่มีเวลา ได้เอาไอ้ลำโพงยี่สิบสี่นิ้วไว้เก้านิ้วเนี่ยได้ใส่แต่แถวแถวแถวใหญ่นี่ครับสิบหกดอก แต่ทีนี้ แต่ทีนี้ตอนนี้ มื้อนี้ก็เลยที่มาเอาลง เอาตู้หน้าถิ้มลงเพราะว่าตู้หน้าถิ้มเนี่ยยังบ่ทันได้เปลี่ยนดอกครับยังเป็นดอกไว้ เจ็ดจุดสอง นิ้วอยู่ ยี่สิบสี่นิ้วไว้ เจ็ดจุดสอง นิ้ว ปัดที่นี่ซีเอา เอาขึ้นขึ้นขึ้น ที่นี่ซีได้เอาดอก ดอกยี่สิบสี่นิ้วไว้เก้านิ้วนี่ครับเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ เคลือบหน้าดอกอย่างเรียบร้อยแล้ว เรียบมุงมุง มันได้เฮ็ดทีละน้อยครับพี่น้องมันมันมันเฮ็ด ใส่เลยถามว่าใส่เลยได้บ่มื้อนั้นใส่บ่ได้ครับเพราะว่า หน้าดอกบ่ทันได้เคลือบต้องเคลือบหน้าดอกเคลือบกระดาษเคลือบอย่างดีๆเลยเพราะว่าต้องกันน้ำครับเพราะว่ามันเป็นตู้หน้าถิ้มพี่น้อง มันเป็นตู้หน้าถิ้มหน้ามันขว่ำลง สักลง ทีนี้เวลารถแล่นน่ะมันสิปั่นเอาเอาน้ำไอฝนขึ้นมาใส่ดอกดอกกระดาษมีปัญหาอีกก็เลยต้อง มีเวลาก็เลยต้อง เคลือบหน้าดอกดีๆ เคลือบหน้าดอกดีๆก็ดีแล้วมื้อนี้เคลือบอยู่เบิดสาวเบิดสวยเบิดมื้อเคลือบแล้วล้อแห้งแห้งแล้วเคลือบสามเที่ยครับเนี่ยเคลือบ เคลือบสามรอบ เพื่อป้องกันไอน้ำครับไอฝน ที่นี่ก็ สิได้เอาใส่ ลองเบิ่ง
ขึ้นอีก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 ขึ้น
นี่ครับ ขึ้นเอาลง มีตัวโฟกลิฟต์นี่ก็ดีอย่างหนึ่งครับเอาขึ้นเอาลงง่าย แต่ก็ต้องใช้คนมา เฮ็ดนู่นนี่นั่นคือเก่าครับ อืม ช่วง ใส่ช่วงนี้ก็ ว่างอยู่บ่กี่มื้อก็ใส่ให้แล้ว ที่นี่ก็ แล้วเบิดทุกอย่างแล้วก็สิบ่ได้เฮ็ดหยังอีกง่าย ก็ดีได้หาเงินวะมีนาเมษางานเต็มเนาะ
แม่นครับ
เอ่อกุมภานี่ก็มีมีอยู่แต่มีบ่หลายปานใด ก็อีนวดดอกไปซะก่อน อีกหลายงานอยู่ครับพี่น้องอีกโดนช่วยอีดังดี เพราะลำโพงมันแข็ง ผมเฮ็ดมาแข็งครับเพื่อเพื่อไว้ เขาเฮ็ดมาแข็ง มื้อนี้ก็ได้ท่อไอเสียครับท่อไอเสียอืม เฮ็ดท่อไอเสียเครื่องปั่นไฟแล้วแล้ว เฮ็ดท่อไอเสียเครื่องปั่นไฟให้มันขึ้นทั้งข้างบนคือกันกับคือกันกับคันนั้นครับพี่น้อง ก็เลย ถ้าเอาลงล่างเนี่ยมันก็ ยามเวลาเฮเวลาหยังมันก็ควันมันมันก็บ่มีควันหลายดอกแต่ว่ามันหัก เป็นชิวไหมพี่น้องอยู่หลังหลังรถเนี่ย ถ้าเพิ่นมาเต้นอยู่หลังรถเนี่ยก็เหม็นชิวไหม ก็เลยเออเฮ็ดให้มันแล้วซะสนุกกระเทินว่าง หาซื้อเหล็กซื้อหยังซื้อของอของอมาใส่ เฮ็ดแล้วเรียบร้อย ครับ แก้ไขกันไป แล้วแล้วก็สิได้สวงได้ หาเงินหาคำเพิ่นว่า โอ้แต่ว่า แต่ว่าตอน ตอนเป็นว้อยเป็นว้อยหกอยู่นั่น เอ่อน้ำหนักรถได้ซึ่งรวมคนพร้อมยี่สิบเอ็ดตันกว่าเนาะลูกพี่ ยี่สิบเอ็ดตันกว่าบัดนี้พอใส่ตัวนั้นสิบหกดอกเข้าไป ยี่สิบสี่นิ้วอ่ะว้อยเก้าอ่ะเอาใส่สิบหกดอกแล้วก็ตู้ไม่ เพิ่มขึ้นมาอีกตันหนึ่งเนาะ น้ำหนักเพิ่มอีกตันหนึ่งเนาะ ที่นี่ ดอกลำโพงดอกไม่ใส่นี่อีกอะอีกอีหนักขึ้นกว่าเก่าอีกอยู่ครับอีกหนักขึ้นกว่าเก่าอีกอยู่แต่ก็ต้องยอมครับต้องรอเบิ่งว่าที่เป็นจังได ยังอ่ะ นั่นยัง นี่ครับ
ได้ยัง
เบิ่งการทำงาน โอ้มืดเว้ย เปิดแฟลชก็บ่ได้โทรศัพท์ก็ได้
มา ฟังเลย
ลงกันที่เดียวดอกลำโพงใส่ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งยามแลงๆเพอมื้ออื่นสิมีงานครับมีงานช่วงนี้มีงานถ้าถ้าหน่วยสองว่างเนี่ย ก็สิเอาหน่วยหนึ่งเอ้ยที่เอารถคันนี้ไปแทนหน่วยหนึ่ง เอาเอาแต่รถไปแล้วก็ นักดนตรีนักร้องก็เป็นหน่วยหนึ่งมาขึ้นไปงานแทนครับคันคันนั้นก็จอดไว้เพราะว่าเพื่อต้องการนวดนวดดอกครับนวดดอก นวดดอกให้มันเข้าที่เร็วๆมีงานมื้ออื่นก็มีงานมื้ออื่นมื้อฮื้อหลายมื้ออยู่เลี้ยงกันครับ นี่ก็ได้เดี๋ยวเฝ้าใส่ นี่ แข็ง แข็งปึ๊กปึ๊กละกดบ่ลงพุ่นละ ว่า ใส่กะท่านได้ไปฟังกะอาจจีบ่กระหึ่มปานใดเพราะว่ามันก็ตึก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 มันแข็งเนาะ ดีท้องดังตึงตึงตึงอย่างน้อยบ่ได้เบิ่น ตอนแรกว่าอีเบิ่นละมื้อนี่หัก ขานู่นนี่นั่นหลายอย่างก็เลยบ่ได้เบิ่นเอาไปขอดว่ารถมันเบิ่นอยู่ในตู้พุ่นรถอะ เป็นไงสอนรามดังคือเก่าเนาะ ดังบ่ดังกะ รอจากเขาอีกจักหน่อยอีกหลายงานอยู่จังค่อยอีกกระหึ่ม เพราะว่าแต่ว่าดอกพวกไม้เอาใส่ดังบ่ดีแน่นอนล่ะ มันตึงตึงตึงมันบ่ตึมตึมฮะ คอยชมตอนต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะเป็นจังได ส่วน power กะ มาลองมาหลายงานละเกือบสิบงานละกะ ยังไม่มีปัญหา ยังใช้ได้ปกติ แล้วแล้วท่าน บูทที่สองกำลังเริ่ม เอาเราคือว่ามันใส่บ่ได้มันต้องได้ไปกัดเตี่ย ตู้ก็ต้องได้เอาไปไปแก้อีกครับพี่น้อง เอาลงแล้วก็ที่ได้ไป ไปแก้ไปกัดเอาหม่องข้างบนนี้ออก เพราะว่าแม่เหล็กแม่เหล็กตัวนี้ใหญ่ แม่เหล็กมันไปซนแม่เหล็กไปซนเลยก็เลย ต้องได้ หาวิธีกัดออก เพื่อที่ได้ เอาดอกใส่ได้ ลองเบิ่งครับพี่น้อง อ๋อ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 อย่าฝ่าอย่าฝ่า อย่าฝ่า ส่วน ส่วนอ่า ไอ้ไลฟ์สดอยู่ข้างในนี่ก็ เฮ็ดไม่ดีแล้วครับเฮ็ดไม่ดีแล้วโอ้มืด เพราะว่าถอดแบตเตอรี่แล้วก็มันเปิดไฟบ่ได้ครับถอดแบตเตอรี่แล้ว ไลตัวไลฟ์สดนี่ทรงอีสมบูรณ์แน่แล้วครับเดี๋ยวไปหากล้องดีๆมาใส่ เฮ็ดจับยึดหม่องยึดดีๆเพื่อได้ ไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งกัน เป็นยังไงค่อยเอาคันนี้ ไปเฮียยามเวลาหน่วยหนึ่งมีงานหน่วยสองบ่ <coughs> หน่วยสองบ่มีงานหน่วยหนึ่ง มีงานที่ต้องได้สับเอารถคันนี้ไปก็เพราะว่า ระบบไลฟ์สดมันอยู่ทั้งคันนี้ที่สมบูรณ์แล้วคันนั้นคันนั้นหัวก็ ลูกพี่ออกหัวก็ไอ้ เฮ็ดห้องใหม่ เฮ็ดคันนี้เรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยแล้วก็จึงไปลุยคันนั้นให้เป็นระบบไลฟ์สดสอดสายสอดหยังใส่กรีดกล้องติดกล้องหยังเรียบร้อย <coughs> ก็จะได้ไลฟ์สดคือกันเพราะว่าช่วงนี้เอารถคันนี้ไปซะก่อนย้อนว่า สิได้ไปไลฟ์สดให้พี่น้องได้เบิ่งครับให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกัน ให้ ให้ได้ไล่ได้ มือใดที่ขึ้นโทรศัพท์มีหลายก็ให้ได้ไล่ได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ม่วนนำกันได้ไปตอบแชทตอบป่วนแชทนำกัน แล้วก็ต่างต่างว่านวดดอกไปนำจังซี่นะครับนวดดอกไปนำ แต่ทดลอง power อีหยังไปนำ จังซี่นะพี่น้อง อ่าลางเที่ยเจ้าภาพก็อีว่าเอ้าคือจ้างก้านกล้วยคือบ่ได้จ้างแค่บาแก้วอันใดก็ได้คือเก่าล่ะครับเป็นสิบสองล้อคือกันครับ แต่เปลี่ยนแต่นักดนตรีนักร้อง เป็นเป็นรถหน่วยสองก็จริงแต่ว่าคนเล่นก็เป็นหน่วยหนึ่งคือเก่าครับพี่น้อง บางท่านอาจจะยี่ว่าเข้าใจ ว่าเอ้า จ้างหน่วยหนึ่งคือคือได้หน่วยสองฉบาแก้วไปว่าแม่นครับ ได้แตรถไปครับแต่ว่าคนเล่นก็เป็นชุดเก่าคือเก่า อ่ายามหน่วยสองมีงานหน่วยหนึ่งมีงานก็หน่วยสองก็ได้ไป ทีมหน่วยสองก็ได้ขึ้นรถคันนี้คือเก่าครับ นี่มันที่เป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวอีสงสัยเดี๋ยวอีว่า จังสันจังสี่ มาชี้แจงแถลงไขไว้ก่อนครับพี่น้องเอาคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดกดติดตามคือเก่าครับเดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวอีรายงานพี่น้องไปเรื่อยๆเดี๋ยวถอดดอกลำโพงก่อนตัวนี้เป็นร้อยเจ็ดจุดสองนิ้ว โอเคครับผม